สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ และวันนี้เราพบกับเกม Among Us นะครับ และวันนี้
หืม
<laughs> เริ่มเล่นเลย โอเค ไฟเกมมาดูว่า <laughs> ห้องไหนว่างบ้าง สวัสดีฮะ อ้าว ไม่สีน้ำตาลอ่ะ ไม่เอา เฮ้ย อย่าโหลด อย่าพึ่งโหลด นั่น โหลดได้จนได้ ได้จนได้ โอเคนะทุกคน มาครับผม เป็น engineer สามารถมุดท่อได้แต่ไม่ใช่ impostor โอ้โห เริ่มมาก็วิ่งเลย โอเค นี่ หมุน คือมันวิ่งเร็วอ่ะ ใคร ใคร ขอถามหน่อย ใครเป็นคน โอ้ มันกดไม่ ขอถามอย่างหนึ่งนะ ใครเป็นคน สร้างแมปนี้ ไม่ใช่สิ คือแบบใครเป็นคนสร้างห้อง คุณจะปรับวิ่งเร็วทำไม มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน โอ้ มันเดือดร้อนตรงไหน สีชมพูตาย คนนี้เหรอ จีสาว
Still show
จีชู พูดมากก็ได้นะ
show
<laughs> จิวชูใคร อืมอืมอืมคนไหนอะ
สีน้ำเงินอะ
สีน้ำเงิน ออสนี่จิวชาว
Still show
จิวโช ออกไปเลย ออกไปเลยยาลำนี้ ออกไปเลย เป็น ไม่เป็น impostor ไม่นะ ฆาตกรอยู่แถวๆนี้ นี่สามร้อยยี่สิบเจ็ด ฮึบ โอเค โอบ ฮึบ อ่า โอเค ต่อไปก็มาเติมตรง ตกใจ ออกมา ออกมา ขอมือหนึ่ง มือหนึ่ง โอเค มาดูกัน ใครจะโดนบทออก <laughs> สีแดงแบบไม่ใส่อะไรเลยนี่คือเลเวลยี่เอ้ยไม่ใช่เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดใครอะ โห อ่ะคนนี้ ผมเลเวล สิบห้า คนนี้ เลเวลเจ็ดสิบเจ็ด คลิปนี้ มีเลเวลผมเลเวลสิบห้า เป็น impostor สุดยอด เออเดี๋ยวนะ quest นี่เราจะทำเสร็จบ้างไหมเนี่ย นั่นไฟดับอีก พับ อ่ะอ๋อมันเสร็จแล้วโอเคมาต่อไปนะทุกคน ก็จะเป็นห้องนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมถามก่อนวิ่งเร็ว คือเข้าไม่ได้เลยเออ ยอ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 ยปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ สีเขียวตาย นี่ต้นคริสต์มาส โอเค อ้าวไม่รู้ อ๋อไม่รู้ skip แล้วกันเนาะ skip แล้วกันนะทุกคน โอเค อ่ะ skip skip โหวต ออกไป คนที่โหวตสีฟ้าน่าจะเป็นฆาตกรแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ ว่าใครเป็นฆาตกรอีกหนึ่งคน ลงไปเลย เฮ้ย โอเค นี่อยู่บาทอีก เท่าไหร่อ่ะเจ็ด เจ็ดก้อน โอเคต่อไป หมดท่อ เป็นคนเห็นไหมอ่ะ โอ้โดนขังอีกแล้ว ฮึบ มา ปึ๊บ ลงมาลงมาอ่าต่อไปตรงนี้นี่หมุนอีก สองอัน อืมแล้วก็รอ หนึ่งสมาธิรอ <laughs> ต่อไปนะทุกคน เนี่ย อึบลง เข้าไป ปึ๊บ ออกมา อีกขวดหนึ่ง สองขวดเหรอ สองขวด ปึ๊บ เออ เออ ต้องไปทางไหนอะ เออ โอเค ทางนี้ ปึ๊บ ออกมา ออกมา ต่อไป ด้านล่าง ยิบยิบ ยิบ ปิ๊บ ลงมา โอเค โห เควส ที่เหลือนี่คือ อยู่ด้านบนหมดเลยอะ เออ อยู่ใน โอเค ปึ๊บ แล้วก็ เอ๊ะ อ๋อ ข้างบนมีศพสีฟ้า อะ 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 อ้าว ไม่ นะ เพิ่มแปดสิบเอ็ดกับแปดสิบเอ็ด สุดยอด มา เดี๋ยวเราซื้อของกันเลย มา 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 มาซื้อของ มาซื้อของ ซื้ออะไรดีนะ เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ ซื้ออันนี้ละกัน นี่ซื้อให้เงินหมดไปเลย นี่ซื้อมั่วเอา อ้าวเกมค้าง ช่วยด้วย เกมค้าง ไม่ โหลดนานจัง เอ่อ โค้ด มันจะนานไหม อ๋อ ซื้อของไม่ได้แล้ว สงสัย จะโหลดนาน เฮ้ย แค่โหลดนานแค่นี้เหรอ ลงมา เอ่อ เมื่อไรจะเสร็จ เมื่อไหร่ทำไมโหลดนานจังเลย เดี๋ยว จะไปยังตัวแทน นี่มันโหลดนานนะเนี่ย ระหว่างรอ ไปกับน้องตัวนี้ไปก่อนดีไหม นานจังเลยอ่ะ เฮ้ย เร็ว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  เร็ว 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 โอเค เดี๋ยวขออนุญาตออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ โอเค เข้าเกมใหม่แล้ว แต่งตัวดีกว่า หมวกก็สีฟ้า คือจะบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ชอบ สีฟ้ามากเลยนะทุกคน แล้วก็สีเหลือง ใช่ชัดเลี้ยงไปด้วย อ่ะสีฟ้าฮะ ฟ้าให้หมด หมด หมด <laughs> ต้องฟ้าให้หมด หมด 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 เคต่อไปก็ เออ อันนี้เปลี่ยนแล้วกัน เพราะว่ามัน มันฟ้ามัน ฟ้ามันไม่เต็ม โอเค อ่า ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไปบอก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย โอ้ย พี่ปื้ม ผมมึนหัวแล้ว บ๊ายบายครับ